CEO ชาวจีนที่มีทรัพย์สินนับแสนล้าน ไปเป็นคนงานในไซต์ก่อสร้าง โดยไม่มีใครรู้สถานะที่แท้จริงของเขา เขาทำงานอยู่ภายใต้การดูแลของนายช่างเหอ ทำงานไปได้แป๊บเดียว ก็ถูกหัวหน้าบ่นไม่หยุด
你这个就太大了，要和这边一样小一点，再按我们标准来做，不然到时候会返工。
พวกเขาไม่รู้ว่าผู้ชายร่างท้วมที่ดูงกงกเงินเงินและทำงานไม่ค่อยเป็นคนนี้ แท้จริงแล้วคือหวังจุนจิน CEO ของจุนเหยากรุ๊ป บริษัทลูกของจุนเหยากรุ๊ป คือสายการบินจุนเยาของจีน สายการบินจุนยาวเป็นสายการบินเอกชนแห่งแรกของจีน หวังจุนจินหรืออาจิน เข้าร่วมในรายการ My City Dream ของช่อง CCTV โดยให้เขาไปลองใช้ชีวิตแรงงาน ก่อนจะมาที่ไซต์ก่อสร้าง ทางรายการได้ให้เขาเปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าที่ทีมงานเตรียมไว้ ให้ถุงกระสอบหนึ่งใบ ยึดโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์ โดยให้เงินเขาไว้ใช้เพียง 200 เหรียญ หรือประมาณ 1,060 บาท แล้วเขาก็นำสิ่งของเหล่านี้ติดตัวไปทำงานเป็นแรงงานเป็นเวลา 30 วัน อาจินได้รับมอบหมายให้ไปที่เมืองว่างหมัวในมณฑลกุ้ยโจว คู่หูของเขาเป็นนายช่างใช้แรงงาน ชื่อเหอซิ่งผิง หรือเหล่าเหอ วัย 50 กว่าปี ตอนแรกเขาตามเหล่าเหอไปขนทรายโดยใช้พลั่วตักทรายใส่รถเข็น แล้วเข็นรถเข็นไปขึ้นลิฟต์อีกที ต้องทำให้ได้วันละ 100 รอบ พอทำงานนี้จบก็ยังไม่เสร็จงาน ยังต้องไปผูกเหล็กเส้นบนยอดตึกต่อ วันนี้ต้องผูกให้ได้ 2,000 จุด คนงานที่ชำนาญแล้วสามารถผูกได้ชั่วโมงละ 3,000 จุด แต่อาจินผูกได้เพียงไม่กี่จุด ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา เขาเหงื่อออกท่วมตัว เสื้อผ้าเปียกชื้น เขาทำได้เพียงดื่มน้ำแก้กระหาย ดื่มแล้วดื่มอีก สุดท้ายผ่านไป1 ชั่วโมง เขาผูกไปได้แค่ 600 กว่าจุด แถมยังมีหลายจุดที่ไม่ได้มาตรฐาน จนต้องรื้อทำใหม่ เหล่าเหอจึงต้องมาช่วยเขา พอผูกเหล็กเส้นเสร็จ ในที่สุด พวกเขาก็มีเวลาพักผ่อนครู่หนึ่ง พวกเขาใช้เสื่อบางๆ ปูบนไม้กระดาน แล้วนั่งพิงกำแพงปูนเพื่องีบหลับ อาจินถึงกับกรนออกมา ง่ายเลยกว่าจะปูกระเบื้องได้ แต่ก็โดนหัวหน้าบ่นเรื่องความสูงอีก
做的不能搞太高，矮的。
พออาจินปูจนเรียบ หัวหน้าก็บ่นอีกว่า
师傅，你这打浆子这个给我少打一点，不要浪费了，好吧？
อาจินไม่รู้จะทำยังไง เหงื่อไหลไม่หยุด แล้วยังถูกคนอื่นถากถางอีก ในตอนนั้นทำให้เขานึกถึงภาพอันทรงเกียรติของตัวเองในบริษัท ตอนนี้พอเปลี่ยนสถานะแล้วก็พบว่าการเป็นคนงาน โดยเฉพาะแรงงานชั้นล่างแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หลังจากทำงานมาครึ่งวัน และด้วยความช่วยเหลือของเหล่าเหอ ในที่สุด อาจินก็ทำภารกิจสำเร็จ ช่วงบ่าย เขากับเหล่าเหอจึงมีโอกาสได้นั่งพักและพูดคุยกัน อาจินถามเหล่าเหอว่า งานหนักขนาดนี้ได้เงินวันละเท่าไหร่ เหล่าเหอบอกว่า
这些大工程得多一点。
100
七八这样嘛。
หรือประมาณ 900 ถึง 952 บาท หมายความว่าถ้าทำงานทั้งเดือนทำแบบนี้โดยไม่มีวันหยุด ถึงจะได้เงิน 5,000 กว่าหยวน หรือประมาณ 26,450 บาท ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ร่างกายของเหล่าเหอก็คงรับไม่ไหว เหล่าเหอบอกว่า
下班了以后，有时候饭都吃不下，要休息好长时间，要2、3个小时才吃得下饭。
หลังจากทำงานของวันนี้เสร็จ อาจินก็ตามเหล่าเหอกลับไปที่บ้านของเขา เหล่าเหอขี่มอเตอร์ไซค์ใช้เวลา 40 นาทีจึงจะถึงบ้าน บ้านของเขาอยู่ที่หมู่บ้านชนเผ่าปู้อี ในเมืองว่างหมัวซึ่งอยู่ไม่ไกล ครอบครัวของเหล่าเหอมีภรรยาและลูก3คน และยังมีแม่วัย 80 กว่าปี รวมทั้งพี่สาวคนรองอีกคน พี่สาวดูเหมือนจะป่วยออดๆแอดๆ เธอป่วยมาตั้งแต่เด็ก สุขภาพย่ำแย่มาก เหล่าเหอต้องรับภาระค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดของพี่สาวด้วย พอกลับถึงบ้าน เหล่าเหอก็ไม่ได้อยู่ว่างๆ ยังต้องหักข้าวโพดอีก ครอบครัวมีที่ดินเพียง 660 ตารางเมตร ปลูกข้าวโพดได้ปีละ 500 กิโลกรัม 1 กิโลขายได้ประมาณ 2 หยวน แต่ละปีก็มีรายได้ 1,000 กว่าหยวน หรือประมาณ 5,300 บาท ซึ่งยังไม่ได้หักเงินลงทุนในตอนต้นด้วย อาจินบอกกับเหล่าเหอว่าเป็นการทำนาที่ไม่คุ้มทุน ในตอนนั้นพี่สาวคนรองทำต่อไม่ไหวแล้ว ต้องกลับเข้าไปพักในห้อง ดูแล้วน่าจะป่วยหนักมาก หลังจากพักอยู่ที่บ้านของเหล่าเหอหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้น พวกเขาไม่ได้ไปที่ไซต์ก่อสร้าง พอดีว่าในหมู่บ้านมีคนกำลังสร้างบ้าน พวกเขาจึงไปช่วยงานที่นั่น ถึงแม้จะได้เงินน้อยกว่าในเมืองนิดหน่อย แต่ก็อยู่ใกล้บ้าน สามารถทำงานไปด้วย พร้อมกับดูแลครอบครัวไปด้วยได้ ลูกชายของเหล่าเหอตามไปทำงานกับพวกเขาด้วย อายุยังน้อย แต่กลับไม่ได้เรียนหนังสือ ตอนที่ว่างจากงาน อาจินก็ชวนเด็กชายพูดคุย ระหว่างที่คุยกัน ลูกสาวคนโตก็โทรศัพท์มา บอกให้พวกเขารีบไปที่โรงพยาบาล พี่สาวของเหล่าเหอเข้าโรงพยาบาล ต้องรีบจ่ายค่ารักษาพยาบาล เธอมีเงินไม่พอจ่าย เหล่าเหอขี่มอเตอร์ไซค์พาอาจินเข้าไปในเมือง มอเตอร์ไซค์ของเหล่าเหอเก่ามากแล้ว เบรกไม่ค่อยดีต้องอาศัยการเปลี่ยนเกียร์เพื่อควบคุมความเร็ว แล้วบางครั้งบนถนนก็มีรถบรรทุกขับผ่าน ทำให้อาจินรู้สึกลุ้นระทึกมาก ถ้าไม่ทันระวังเพียงนิดเดียว ทั้งคู่ก็อาจจะถูกล้อรถบรรทุกทับได้ เรื่องที่เขานึกไม่ถึงก็คือ ขณะที่เขากำลังกังวลกับรถบรรทุก รถของทั้งคู่ก็พลิกล้มเสียก่อน โชคดีที่ใช้ความเร็วไม่มาก อาจินจึงแค่เท้าพลิก แต่พวกเขาก็ไม่ทันสนใจอาการบาดเจ็บ พอขึ้นรถได้ก็รีบมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลต่อ เพียงไม่นาน พวกเขาก็มาถึงโรงพยาบาล พี่สาวได้เตียงแล้ว เหล่าเหอรีบไปจ่ายค่ารักษา เขานั่งอยู่ข้างเตียงพี่สาว ดูเป็นทุกข์และดูเลื่อนลอย ที่ผ่านมาเขาจ่ายค่ารักษาให้พี่สาวไปแล้วทั้งหมด 80,000 กว่าหยวน หรือประมาณ 420,000 บาท แต่อาการของพี่สาวก็ไม่ดีขึ้นเลย เนื่องจากต้องดูแลพี่สาว เขาจึงไปทำงานในเมืองใหญ่ไม่ได้ จึงไม่มีเงินมาจ่ายค่ารักษาเพิ่ม ลูก3คนยังเหลืออีก2คนที่ต้องดูแล เหล่าเหอรู้สึกว่าตัวเองกำลังแบกภูเขาไว้ทั้งลูก จนทำให้เขาแทบหายใจไม่ได้แล้ว ในขณะที่เหล่าเหอกำลังกลุ้มใจ อาจินก็เริ่มมีอาการผิดปกติ ตอนที่ทั้งสองคนรถล้ม เนื่องจากกำลังร้อนใจจึงไม่ได้สนใจตัวเอง ตอนนี้อาจินรู้สึกว่าตัวเองเท้าแพลงและเริ่มบวม เขารู้สึกเจ็บมาก เหล่าเหอรีบพยุงอาจินไปที่แผนกกระดูก โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอให้ยาพ่นมา กลับไปพ่นไม่กี่วันก็ดีขึ้น เหล่าเหอรู้สึกผิดมาก พอกลับถึงบ้านก็พ่นยาให้อาจินด้วยตัวเอง แล้วเอาน้ำไปแช่ให้แข็ง เพื่อให้อาจินใช้ประคบ จากการดูแลของเหล่าเหอเพียงไม่นาน อาจินก็สามารถวิ่งและกระโดดได้เหมือนเดิม แต่เหล่าเหอก็ยังไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย ยังขาดเงินค่ารักษาของพี่สาวอีกเยอะ ตอนนี้เงินที่มีอยู่ก็ไม่พอจ่าย เขาคิดแล้วคิดอีก จำต้องขายหมูที่เลี้ยงอยู่ทิ้ง ซึ่งก็มีอยู่เพียงตัวเดียว อาจินช่วยต่อรองราคาให้เขา จากราคาชั่งละ 5.5 หยวน กลายเป็น 6 หยวน หมูตัวนั้นขายได้ในราคา 1,800 กว่าหยวน หรือประมาณ 9,500 บาท ก็ถือว่าได้เงินมาประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี อาจินเห็นว่าที่บ้านของเหล่าเหอมีต้นเกาลัดจำนวนมาก เขาอยากช่วยจึงนำเอาเกาลัดไปขาย แต่เขาไม่รู้ว่าควรขายเท่าไหร่ จึงถามคนขายผลไม้ที่อยู่แผงข้างๆ คนขายผลไม้บอกว่า 2 หยวนหรือไม่ก็ 2.5 หยวน เพื่อให้ขายหมดเร็ว อาจินจึงขายในราคาชั่งละ 2 หยวน แล้วก็ขายได้เร็วจริงๆ ไม่ถึงครึ่งวันก็ขายหมดแล้ว ได้เงินมาหลายสิบหยวน เขานำเงินไปให้เหล่าเหอด้วยความดีใจ แต่เหล่าเหอกลับบอกเขาว่า เกาลัดนี้ควรจะขายในราคา 3 หยวน ลูกสาวคนโตของเหล่าเหอมาหาพ่อ และบอกว่าเธอไม่อยากอยู่ที่บ้านแล้ว เธออยากไปทำงานในเมืองใหญ่ แต่เหล่าเหอกลับไม่เห็นด้วย ที่บ้านมีทั้งคนแก่และเด็ก และยังมีพี่สาวที่ป่วยอีก ลูกสาวอยู่บ้านก็ยังช่วยกันดูแลได้ ถ้าลูกสาวไปแล้วก็เหลือเขาคนเดียว แล้วจะทำยังไงล่ะ สองพ่อลูกทะเลาะกันรุนแรง และแยกย้ายไปด้วยความผิดใจกัน เหล่าเหออยากจะร้องไห้ระบาย เขาเพียงคนเดียวต้องรับภาระเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมด7 คน ในแต่ละวันเขาต้องวิ่งวุ่นทำทุกอย่าง แต่กลับทำได้เพียงแค่ประทังความหิว เขาไม่กล้าคาดหวังถึงเรื่องอื่น เขารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากแล้ว
很累，但是已无路可退，就算还要受更多罪，对不对？我也不会后悔，我很累。
อาจินเห็นสภาพของเหล่าเหอแล้ว ก็อยากช่วยพวกเขาจริงๆ เขาพาเหล่าเหอไปที่กรมจัดหางานในท้องถิ่น โดยหวังว่าทางหน่วยงานจะช่วยหางานที่เหมาะสมให้กับสถานการณ์ของเหล่าเหอได้ ทางหน่วยงานก็รับเรื่องไว้ ในตอนนั้นเหล่าเหอจึงมองเห็นความหวังขึ้นมาบ้าง การสัมผัสกับชีวิตแรงงานใกล้จะครบกำหนด1 เดือนแล้ว อาจินใช้เงิน 200 หยวนที่มีอยู่ ซื้อของในเมืองไปเป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้กับครอบครัวของเหล่าเหอ ตอนเย็น ครอบครัวเหล่าเหอทำอาหารพื้นบ้านของชนเผ่าให้อาจินกิน เป็นอาหารพื้นบ้านทั่วไป ในช่วงเวลาเพียง 30 วัน อาจินกับเหล่าเหอกลายเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองคนกอดคอดื่มสุรา ร้องเพลงและย้อนนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาตลอด1 เดือน ได้เวลาบอกลาแล้ว อาจินรู้สึกเศร้ามาก หลังจากบอกลาเหล่าเหอ เขาก็กลับไปเซี่ยงไฮ้ดำรงตำแหน่ง CEO ของตัวเอง เวลา 30 วันที่ได้ใช้ชีวิตกับเหล่าเหอ ไม่ได้เสียไปเปล่าๆอาจินตั้งเป้าหมายว่า อยากให้บริษัทดำเนินนโยบายเพื่อช่วยเหลือคนยากจน 1 เดือนต่อมา เหล่าเหอได้รับคำเชิญจากเซี่ยงไฮ้ให้พาพี่สาวและลูกสาวคนโต ไปร่วมกิจกรรมการกุศลงานหนึ่ง อาจินเชิญเหล่าเหอมาที่ห้องทำงาน ในตอนนั้นเหล่าเหอถึงได้รู้ว่า ที่แท้เพื่อนสนิทของตนก็คือ CEO ที่มีทรัพย์สินเป็นแสนล้าน แน่นอนว่าเหล่าเหอก็ไม่ได้โง่ ตอนนั้นที่มีกล้องถ่ายอยู่ทุกวัน เขาก็รู้ว่าอาจินคงไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาคิดมาตลอดว่าเป็นคล้ายๆรายการ Exchange อย่างมากอาจินก็คงเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการเล็กๆ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็น CEO บริษัทใหญ่ อาจินมอบของขวัญให้พวกเขา ลูกสาวคนโตของเหล่าเหอได้เข้าเรียนที่โรงเรียนของบริษัท พี่สาวของเหล่าเหอจะถูกส่งตัวไปตรวจและรับการรักษาที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดของเซี่ยงไฮ้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ อาจินมอบเซอร์ไพรส์ก้อนโตให้พวกเขา โดยจะสร้างสวนสาธิตการปลูกเกาลัดบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านของพวกเขา และจะจ้างพี่สาวคนรองมาเป็นคนดูแลสวน อาจินถือว่าได้ใช้สิ่งนี้ชดเชย ที่เขาเอาเกาลัดไปขายที่ตลาดจนหมด เหล่าเหอกลั้นน้ำตากล่าวขอบคุณไม่หยุดสำหรับพวกเขาแล้ว เมื่อเดินกลับออกไป มันจะไม่ใช่ความฝันที่ไกลลิบอีกแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเท่านี้ ชาวเน็ตหลายคนไม่ได้ใส่ใจการกระทำของอาจิน บางคนถึงกับคิดว่าเขาทำเพื่อเอาหน้า แต่สุดท้ายความจริงก็ย่อมปรากฏ ช่วยเหลือคนจนแล้วใครจะสนใจบ้าง เหล่าเหอสนใจ เกาลัดของชาวเมืองว่างหมัวสนใจ ชาวบ้านหลาย ๆ เมืองที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทก็สนใจ แต่ละคนสามารถเลือกมองความงดงามของโลกใบนี้ได้ อาจินรู้สึกว่าแค่ลงมือทำก็เพียงพอแล้ว เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ